มาทำให้ทุกคนเป็นแชมป์สุขภาพดีก่อนหน้านี้มาเป็นคนที่สุขภาพไม่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่แบบโอ้ทั้งอ้วนด้วยนะ แล้วก็กินยาเยอะมาก ยาทุกอย่างนี้กินหมดเลยนะคะ ปัจจุบันก็คือผอมลงกว่าในรูปนี้เป็นสิบกิโลเลยนะคะ และยาพวกนี้ที่อยู่ตามรูปนี้ หยุดกินไปหมดทุกอย่างแล้วนะ ใช้โปรแกรม อย่างเป็นชุด Feel Great เนี่ยค่ะที่ดูแลเรื่องของน้ำหนักตัวดูแลเรื่องของน้ำตาลในเลือดอะมาหลายปีอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยค่า ไอ อาร์ คือความเสี่ยงดื้ออินซูลินเราต่ำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเรากินมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แต่ค่า ซี วี อาร์ คือความเสี่ยงเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดเนี่ย เราเป็นสีเหลืองมาตลอดเลย เพราะว่าจริงๆต้องพูดอย่างนี้เพิกเฉยไม่ค่อยใส่ใจ เพราะว่า พอค่า แอล ดี แอล ใครเป็นบ้าง พอ หนึ่งร้อยสิบเก้า เรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้สูงมากไหมเวลาถามใครก็บอกว่าแบบนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ในความเป็นจริงอ่ะ แอล ดี แอล หนึ่งร้อยสิบเก้า แต่คือ เอช ดี แอล อะค่ะมาแค่ สี่สิบแปด เองก็คือถือว่าต่ำถือว่าต่ำถูกไหมคะซึ่งพอนั้นคิดออกมาก่อนหน้านี้เป็น สองจุดสี่แปด สองจุดสี่แปด นะ ก็คือเหลืองมาตลอดเลยจนถึงจริงๆ ปีนี้ก็ยังเหลืองอยู่เลยนะคะ จนมาเข้าใจ concept เรื่อง watch your number เริ่มมาเฮ้ยไม่ได้แล้ว ถ้ามีความเสี่ยงแบบนี้ไม่ได้ ก็เลยทำให้เราอะเริ่มมาดูแลค่า แอล ดี แอล ตัวเอง กินตัวไฟเบอร์ชนิดพิเศษที่ช่วยลด แอล ดี แอล เนี่ยค่ะลดคอเลสเตอรอลตัวนี้ช่วยลด แอล ดี แอล นะ นี่กินไปเดือนจริงๆ ในถ้าผลนี้คือประมาณเดือนเดียว คือก่อนหน้านี้ประมาณ มันอาจจะลงมาต่ำกว่านี้แล้วนะคะ มันประมาณสัก หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก แต่ก็ยังเหลืองอยู่นะคะ กินเพิ่มขึ้นไปเนี่ยลงมาเลยเหลือ หนึ่งจุดสาม ถ้าอยากได้คำแนะนำ